มันคือผีไอ้ที่มันเดินแบบเดินแปลกๆวิ่งแปลกๆปะไอ้ที่มันเดินแบบเหมือนวิ่งหลอนๆนะใช่ปะ
ผี ผีเกมเนี้ย ผีเกมเนี้ยวิ่งแปลกทุกตัว
โอ้โห
โดยแล้ววิ่งเร็วทุกตัว
อ๋อ ใช่วิ่งเร็วทุกตัวเหมือนกัน
กู อีเอสซี เลยอะ
เหมือน เหมือนกันเลยผีอะ ต่างกันแค่ไอเทมพิธีกรรม
ไอ้นี่มันแพะไอ้ตัวแรกไอ้เหี้ยน่ากลัว
เฮ้ยทำไมมืดอ่ะโอ้โห
กด เอฟ เพื่อเปิดไฟฉาย
กูอยู่ไหนเนี่ยทุกคนครับ
ไกล ๆ
อี เอส ซี เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่อุ้ย
ทางเข้าอยู่ไหนอะ
อี เอส ซี
นั่นปะแสงนั่นนะแสงแสงนี่ปะนี่ปะ
อ๋อ เออ ๆ
no no trespassing คืออะไรวะ
ทุกคนต้องเก็บฟาง สิบอัน
ไปล่อแพะเหมือนเดิมเหมือนเหมือนล่อหนูอ่ะเข้าใจ
สิบสี่ อ๋อ
เออ
ไหมจ๊ะ
ล่อแพะดูมาอยู่ดูมาอยู่ล่อแพะ
เออ
เอาไปใส่
เนี่ย
ถังน้ำมัน
ไหนเอาไปใส่ไหน
แล้วไอ้เก่งก็เป็นล่อแพ้อะ
ถังน้ำมัน
เอาไปใส่ไหนอ่ะ
เออ
ถังน้ำมัน
โอ้ยนี่มันไอที่กูดูมาเมื่อคืนเลยเนี่ยอันนี้ใช่เลยเนี่ยพี่ส่งนำเลยไปอะไรอะไร
ปี
อยู่ คใคร
นี่ไงต้องเปิดประตูแพะ
ไอ้เหี้ยโคตรมืดเลยวะนี่คลิปกูจะมองเห็นไหม
ฟางตอนนี้มี สอง ฟางมี สอง น้ำมันมี สาม มึงจำคำนี้ไว้นะเก่ง
ว่า
คำเนี้ย
คำว่าอะไรนะคืออะไรวะ
เออ เดี๋ยวมึงก็รู้
เอากูไอ้ผีเหี้ยแน่ๆเลย
ไอ้นนท์อยู่ไหน
อยู่กับใครไม่รู้อ่ะอ้าว
นี่กูอยู่กับใครเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงฟางมี สาม ตอนเนี้ย ฟางมีสามน้ำมันมี
อยู่กับใครวะนะ
สาม
ข้างหน้าเต็มเลยฟางอะ
ไหนวะเออเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเต็มเลยนะ
ข้างหน้าโรงเนี่ย เปิดกล่องเอ้ยเปิดโรงแพะได้เปล่า
อย่าพึ่งก็ได้นะ
ใจเย็น
เปิด
เออ
ใจเย็น
เลย
เปิดเลยก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก
เอ้ยมันจะจับเหมือนกันปะมันจะจับเราไปแล้วก็แบบปล่อยเราเหมือนเดิมปะ
ใช่ใช่เหมือนใช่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 
เออ เหมือนกัน
เหมือนเดิม
แค่ทำน้ำมันไว้ตรงนี้
ระวังมันจับคนอื่นอยู่ ผีก็เหมือนกัน ผีจับได้ทีละคน
อ๋อ
แต่แต่แต่ท้ายๆมันจะน่ากลัวหน่อยคือวิ่งเร็วไอ้เหี้ยแล้วก็จับรัวๆเลย
ความรู้สึกกูผีตัวเหี้ยเนี่ยน่ากลัวที่สุดในบรรดาทุกผีเลย
คือหน้ามันหล่อนไงประเด็น
ผีไอ้ตัวที่
ใช่ใช่หน้ามันหลอนแล้วก็
ใช่ไอ้ผีตัวสุดท้ายอะ ที่ว่าเป็นหมูอะ ไอ้นั่นก็น่ากลัว แต่ก็ไม่เท่าตัวนี้ว่ะ
แล้วฟางเอาไว้ไหนจ๊ะ
ฟางเนี่ยในตรงแรกเลย
มีแต่ฟาง เจอแต่ฟางอะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่พอพอพอแล้วพอแล้ววันนี้วันนี้วันนี้
ฟางเอามากองไว้เยอะ
มาหลังมาเลยลงลงลงชั้นใต้ดินเลยชั้นใต้ดิน
ๆเลย สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าเฮ้ยฟางพอแล้ว
เปิดแล้ว
น้ำมันมีเท่าไรเนี่ย
น้ำมันน่าจะอยู่ในบ้านไปก่อน
หาไม่เจอว่ะ
น้ำมันตรงตรงนี้มีห้า
น้ำมัน
มามาทุกคนมาลงกันเร็ว
ต้องหาอีกห้า เจอตรงไหน
ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน
หน้าที่เลย
ชั้นใต้ดินกำลังไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ทัน
ไปพี่เก่งไปเร็วขึ้นไปพี่เก่งขึ้นไป
ไปเดี๋ยวไป มึงนำเลยนำเลย
พี่เก่งขึ้นไปดิเออขึ้นไปขึ้นไป
เอ๊ะกูว่าแปลกๆนะ
ขึ้นไปขึ้นไปเร็ว
ไปไหนกันแล้วอ่ะหรือว่าจะมาที่นี่
ตรงตรงไปตรงไป
สวัสดีจ้า
มึงดูมีมีดปักด้วย
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งขึ้นไปพี่เก่งมานี่
หึ
เนี่ยเดินเดินตรงไปน่ะ
ห้องห้องห้องเรากลิ้งตรงไป
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูเคยดูอยู่น้อง <laughs> เคยดูอยู่ไอ้สัตว์นี่ไง
นั่นไง
กูดูอยู่น้องอ้าวเหี้ยอะไรอะไฟดับทำไมไฟดับวะ
หาย
อ้าว
มันเปิดประตู
หาย
ไปไหนอะ
ให้เรา
อ๋อตอนนี้คือยังไม่ไล่ใช่ไหมตอนนี้คือยังไม่ไล่
นี่หากุญแจเลย
ได้อยู่
แน่นอนใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเจอกุญแจเจอกุญแจมามาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อยเจอกุญแจเจอกุญแจ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ First Aid
นี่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 เก็บเก็บเก็บไปคนที่มีประโยชน์เก็บไปเออ
ไหน เก็บยาเจอยามารวมกันเลยนะ
เอาไม่ใช่นี่หว่า
กูเก็บอยู่หาพยายามหากุญแจหาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปแท่นก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันต้องไปปล่อยไปปล่อยผีเอ้ยไปปล่อยแพะที่นั่นอีกนะอีก ชั้นบนอะ
เออใช่
ไอ้แพทตัวเมื่อกี้เราเก็บไว้ก่อนดีไหมเก็บไว้ในบ่อไอ้เคียนั่นนะทิ้งไว้ก่อนตัว
เหมือนสแต็กไว้เหรอ
เก็บไว้ก่อนแล้วแต่อะ
อืม
กูเมื่อกี้ใครเก็บกุญแจตรงหน้าเตาผิงไว้มันคือกุญแจอะไร
อืม ไอ้นนท์นะดิเห็นดับเบิลเอ็กเก็บ
มัน มันมันคือกุญแจอะไร
ไอ้นนท์ยืนนิ่งอยู่เนี่ย
กูหาทางออกไม่เจออ่ะพี่พี่ผมอยู่พี่
ทำไมบ้านมัน
เนี่ยเอาฟางเอาฟางเมื่อกี้ใครมีฟางบ้างในแพทออกไปไหนวะ
ฟังอยู่นี่ฟังอยู่กับกูฟังอยู่กับกู
ในวางนี่พี่ก้อน
หา
มึงอยู่ไหนอะ
วางวางเลย
ถังน้ำมัน
ในนี้เหรอ
วางเลยเนี่ยวางแล้วก็เอาแพทไปไว้ในบ่อเลยพี่ก้อน
ถังน้ำมันอยู่ไหนวะ
แล้วเล่นเครื่องไหน
ไหนแพ้อยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ย
หาถังน้ำมันไม่เจอนะครับ
เนี่ย เนี่ยวิ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อยู่ชั้นบนปะ
แม้
ชั้นบนห้องเตาผิง
เก่งเอาน้ำมัน
คืน
โอ้ย
เอาน้ำมัน
นี้
เหี้ย
ไปไว้ก่อนได้เก่ง
สอง
ตกใจ ตกใจหมดไอ้สัตว์
สี่ห้าหกเจ็ดแปด น้ำมันแปดฟางมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดฟางมีสิบเอ็ดยามีสี่
เอ้าประตูอยู่ไหนวะทีนี้
อยู่ไหนกันเหรอครับทุกคนผมหาทางออกไม่เจอครับ
กุญแจ
มันแอบ
เจอยา
ห้องน้ำหลัก กุญแจห้องน้ำหลักอยู่ไหนห้องน้ำหลักใครมีกุญแจห้องน้ำหลัก
ผม
มานี่เออ
ผมมีห้องใต้ดิน
พูดทำเหี้ยอะไรกุญแจห้องน้ำหลักได้มาแล้วเฮ้ยแกะ
เดี๋ยวนะ
มึงกูได้แกะสองตัวแล้ว
อีเจ๊ อีเจ๊มันจะต่อยกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังยังมันยังไม่
หายแล้ว
กูมีกุญแจห้องห้องห้องน้ำหลักอะใช้ไปแล้วเหลือกุญแจห้องทำงานอะยังไม่ได้ใช้กุญแจที่ใช้ไปแล้วจะเป็นสีเทาอ่อนนะไอ้เก่ง
แล้วนี่ใครอันนี้ใครเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่หน้าประตูเนี่ย
น้องสาวมีแฟนหนึ่งจ๊ะ
กุญแจห้อง
เหี้ย
น้องสาวมีแฟนหนึ่งจ๊ะ
เขาพูดว่าอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยมันโกรธมันโกรธ
เหี้ย พี่นนท์พี่นนท์ พี่นนท์ทำร้ายพี่นนท์ กูวิ่งละ
มันทำอะไรอะ
พี่พี่นนท์ไปยั่ว
ผมก็แค่ไป
เฮ้ย
มันเมื่อกี้เนี่ย
จูบอ่ะ
มึงมึงกูโดนกูโดนกูโดนกูมันไล่กูอยู่
<laughs> มาตาแดงมาไปก่อน
ขอโทษ
ตาแดงดิรอยเหี้ยอะไรล่ะ
เอาไปว่าไอ้นี่อันนี้ชาร์จไม่อยู่
ไล่แล้ว
มันไล่กูอะ ซองหันซองดิหันซองหันซอง
ส่องไม่ได้ส่องไม่ได้ตาแดงต้องโดนอย่างเดียว
มันอยู่ไหน
อีเจอีเจอีสัตว์เอ้ยเอ้ยอยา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 
ทำไมกูเข้าประตูไม่ได้วะ
เอออยู่แล้วมันมันตามแล้วมันตามแล้วมันตามแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไมกู
เรา stack ของ
ถ้าโดนตาแดง
เรา stack ของไว้เยอะไงมันเลยเริ่มเลยเว้ย
ใช่บอกว่าเออ
ไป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 รวมไปรวมกันที่แท่นพิธีกันมาวางแผนกันว่าจะเอายังไง
ไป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 
ห้องไหนเปิดแล้วเปิดประตูทิ้งไว้เลยโอพีอยู่นี่วะ
อันนี้กูอยู่ไหนเนี่ย
ไหนชั้นสามปะ
พี่อยู่ไหนพี่
ตอนนี้กุญแจไหนยังไม่ได้เปิดบ้างอ่ะไอห้องแดงกูอยู่ห้องแดงตอนเนี้ย
ห้องแดงคือห้องไหนวะ
เดินมาเรื่อยเลย
โอ้ยอีเจอีสัตว์ เอากูไปไหนเนี่ย
พี่เก่งนี่
ฮะเอานี่เหรอ
เนี่ย
เปิด
โอ้
อุ้ยเคเอ้ยแพะด้วยแพะ
แพ้
ไปเจอกันที่แท่นแล้วก็เอาฟางกันมาตอนนี้เรามีแพะสองตัว
ได้ครับ
ไปพี่นนท์ปะ
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย
เรายังมี
รอแพ้กัน
อุ้ยเจ๊เจ๊เจ๊มาเจ๊มาเจ๊
เดินเป็นเดินเป็นคู่นะเว้ยกูเดินไก่ก้างนะ เฮ้ยแพะสองตัวเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวางดิวางดิสองตัวเนี่ยไปไปคนละตัวคนละตัวพี่พี่หมาพี่หมา
เฮ้ยแพะแพะแพะ แดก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 น้องอ้าว
เอาพี่หมาไปไหนวะ
ไอ้หมาหาย
กูได้ละ
เทน้ำมันเลยเออ
เฮ้ยแพะแพะกินเกินแพะกินเกินเบต้า
ทำไมเทนานเนาะ
เฮียกูจับแล้ว
แพ้กินเกินเบต้า
อู้
เฮียนี่กินกัน
ไอ้เหี้ยแพ้กินเกินเบต้า
อู้อู้
เดี๋ยวพอทุกคนเดี๋ยวพอ
อู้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 
โอ้
วางแพะตัวต่อไป
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าเผาเลยเผาเลย
มันกดตัว จี วางใช่ไหม
มาสิอีดอกออกมา
กดตัว G ใช่ไหมกดตัว G ใช่ปะ
ดูดูข้างหน้าให้ด้วยข้างหน้าด้วยเผา
เออเผาเลย
ตัวอีวางตัวอีวาง
เอ อ ตัว E ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เผาเลย
มาแล้ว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 
เหี้ยมาไอ้สัตว์มาแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้วไอ้
นี่ต้อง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 เผาต้องรีบเผา
เผากูเผาดูให้หน่อย
กดยังอะ
กูเผาอยู่ตัน
มายังวะ
มามา
ตันตันด่วน
ติดแล้วแต่เลย
อันดุ้ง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 วิ่งไปข้างหน้านะวิ่งไปตรงข้างหน้าต้นไม้ที่นัดกันไว้วิ่งไปวิ่งไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป
วิ่งไป
วิ่งว้าว
ไปเร็วไปเร็ว
มา
ไปเร็ว
กูเผาอยู่
แล้วมาแล้วหันหลังทุกคนหันหลังทุกคนหันหลัง
ข้างหลัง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 เอาเหี้ยไปไหนวะ
อย่าเพิ่งส่องดิใครส่อง
เฮ้ยมันวนมันวนอยู่มันวนอยู่
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
มันวนกับมันมันวนกับแท่นอยู่วนกับแท่นอยู่
มาดิมาดิ
เหี้ยไปไหนสัตว์
มาเต็มพร้อมทุกคนเตรียมพร้อมรับ
มึงไปไหนเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ครับครับวิ่งกลับไปแท่นวิ่งกลับไปแท่นนะวิ่งกลับไปแท่นวิ่งกลับไปแท่นวิ่งกลับไปแท่น
วิ่งกลับไปแทนวิ่งกลับไปแทนวิ่งกลับไปแทนไป
วิ่งกลับ
วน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 
ไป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 
ไปแท่น
วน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 
ไปแทนกลับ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 ไป
แท่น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  แท่นแท่น
จุกหัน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 
รับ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 
นั่น
หันหัน
รับรับ
นั่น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 
ที่รักได้ไหม
มาสิแม่มึงไก่ไก่
เผาเลยเผาเลยเผาเลยเผาต่อเผาต่อเผาต่อช่างแม่ง วางแพะวางแพะ
วางวางวางแพะวางแพะวางแพะ
วางวางแล้ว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 
วางแพะวางแพะ ก็เผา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 แล้วก็เผาแล้ว
วางแล้ววางแล้ว
ปลาเผามีไว้เผา
เจ๊มายังเจ๊มายัง
ได้ไหนกันไว้เราชีวิตกูยังมีค่าในธนาคารราตรีสีเทา
เจ๊มายัง มึงโดนมึงโดนเจ๊มึง
เรียกที่รัก
อีกอีกวางเลย
ใคร
โดน
วางเลยวางเลย
วางแพะต่อวางไอ้นนท์วางแพะนนท์
พี่หมาพี่หมา
วางไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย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 
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
วางได้แล้ววางได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
กูเผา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 
กูเผากูเผา
เผาเร็วเร็วเร็ว
ไก่เก้าเผา
เผา
ช่วยดูด้วยด้วย
ฮ่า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 
เอ่อเบสห้าแล้วมึง
อ่ากล้าขนาดนี้เชียวเหรอ
บันเทิงแล้วมึง ไปถึงคนตึงทุกคน
เผาทีเดียวห้าตัวเจ็บปวดไปดิเจ็บปวดไปดิผีโง่
อุ้ยกล้าโอ้ยไปเว้ยเว้ย
ถือฝางถือฝางถือฝางเตรียมพร้อมไปรับไปหาแพะต่อ
ถือฟางแล้วเออ ถือฟางโอ้ยโอ้ยเหี้ยหมาหมา
เออหมาเว้ย หมาเว้ยบ้าอะไรไอ้เหี้ยมึงบ้าแล้วไอ้สัส
หมาหมาไอ้สัตว์หมาหมาไอ้เหี้ย จุกจุก
เฮ้ยมันบ้าอีดอกไอ้เหี้ยมันบ้า
จุก จุก
จริง
แล้วไอ้เหี้ย
มาเตอร์
เปล่า
ควาย
จุกมาเตอร์อยู่ไหนวะ
ผัวมึงไม่รักหรือไงเออผัวมึงไม่รักเหรอไอ้เหี้ย
เอาแพะกลับมาวางหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะเอาแพะกลับมาวางหนึ่งตัวแล้วเราก็เดินสี่
ไปเจะไปโกซิ เออไปหาไปหาแพะหนึ่งตัวแล้วก็ค่อยไปหาอีกสี่
เหี้ยไอ้สัตว์
ไม่ให้กูอยู่ข้างหน้าสุดอ่ะ
ตามมาตามมาอยู่ไหม
คนน่ากลัวไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
ตามมาตามมาเตเสมาเอาเอาเอามาไปแสงจันทร์เอา
อีเจไอ้สัตว์
แต่ชีวิตยังมีค่าเลยเธอ
เฮ้ยอย่าร้องดิอย่าร้องดิ
ไอ้ยาเต เตเทาเอา
ฟังยังผี
เฮ้ยเบาก่อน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 ฟังเสียงก่อน
ไม่วะ
อุ้ยอุ้ยเสียงเสียงเสียง
กูได้ยินเสียง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสแต็กทุกคนสแต็ก
ทางตันด้วย
มึง
ไอ้
ห้องตันห้องตันมึง
เหี้ยต่างๆเลยสัส
มึงห้องตันเผาตะโกนคนเดียวเผาคนเดียวพอเผาคนเดียวพอเออตายไปดิไก่
ไปมาแล้วมาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน
มาแล้วทุกคนมา
ปิดประตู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 ดิปิดประตู
ที่เปลี่ยนที่มันทางตันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ทางตันทางตัน
ปิดประตู
พี่กรณ์ต้องเปิดด้วยนะต้องเปิดประตูด้วยนะประตูเนี้ย
กู
ไปขวา ไปซ้ายซ้ายอยู่ซ้าย
ซ้ายเหรอ
อยู่ซ้ายซ้ายผมเนี่ย
มึงมันวิ่งไปขวา
อุ้ยนี่นี่
เว
อุ้ย้
ยกูโดน
วิ่งวิ่งเลยวิ่ง
ใค
<laughs>
เลยวิ่งเลย
รไปอยู่
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ใครไปอยู่มุมนู้น ไปหายาไปเอายามาไปหายา
ช่วยด้วย
ไปหายา
หาแพะก่อนหาแพะก่อนพี่โดนวิ่งไปวิ่งไป
ช่ว ย
เราวันนี้นะครับเราเจอบันไดแดง
คือไปเลยคือไปเลยคือไปเลย
บันไดสีแดง
ห้องแดงนะครับ
เฮ้ยเสียงแพ้เสียงแพ้ขวา
ขวาหรือซ้าย
ผีเสียงผี
อุ้ยใครออกวะใครออกดิส
นี่ไงห้องแดงที่บอก
มีแพะไหมครับ
ห้องแดงที่คอยบอก
มีแพะไหมครับ
ดูหลังด้วยเด้อดูหลังด้วยเด้อ
พี่ทางตันเฮีย
อย่าเด้อมีแพะไหมครับ
นี่ไงแพ้
ไอ้เนี่ยแพ้เนี่ย
นี่ไงนี่
แพ้
แพะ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 
ไงแพ้วางวางวาง
เก็บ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 เอาใครเก็บไปแล้ว
เก็บเก็บดิเก็บดิเก็บดิเก็บเก็บเก็บดิ
เอ๊ะ
ใครแย่งกูวะไอ้เฮีย
ขาดอีกสาม
ไปดูชั้นล่างไหม
มันมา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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
หามุมอยู่
อุ้ยนั่น
มาจากข้างล่างช่วยต้องหน่อยช่วยต้องหน่อย
ซอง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 
ไปไปวิ่ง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 ดิ
ลง
ไปทางไหนอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ลง
เอาไอ้เหี้ย
แล้วก็ลงล่างซ้ายลงล่างลงล่าง
แล้วกูตามไปก่อนแล้วกูตามไปก่อน
อะไรเนี่ย
อุ้ยไอ้เฮีย
หันหลัง หันหลังหันหลังดิเอ้า ใครโดนนะ
ไปโดน
กูโดนตึง
เก่งไปเอายาเก่ง
เดี๋ยวนะ
นนท์เอ็งเอ็งอยู่ไหนอะ
เอ็ด ผมอยู่ข้างบนนะเลยหาทางลงอยู่แป๊บนึง อยู่ไหน
เต้น
เออเออ
ยาโอเค
เต้น
เออเออ
เจอแล้วยามา
เต้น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 
เออ
โอ้โหเสียดายเจอแพะข้างบนลืมลืมโทษโทษ
เต้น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 เผาเลยเผาเลยเผาเลย
อุ้ยวิ่งมา
ชิบหายละ
เราต้องวิ่งแทง
บายละ
หวัง ถอยถอย
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
regroup regroup regroup
ใครไม่ใครใครไม่ถืออะไรเมื่อกี้
กูมีแพ้กูมีแพ้
พี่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 ไม่ได้ถือพี่ไม่ได้ถือมามา
เผาเลยเผาเลย กระเผานะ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 
ขอเลยน้องขอเลย
แล้วคนไม่ถือแพ้คนไม่ถือแพ้ยืนข้างหน้าหน่อยดู ยืนข้างหน้าเรารับเลย
มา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 
กูมีคำถามเราจะเผา
อ่ะ เผาสามเลยเผาสาม
เชื่อไหม
เผาสามเราจะเจอ
อุ้ยมามามา
มาแล้ว
เฮ้ยมามา
วางแพ้ยังวางแพ้ยังวางแพ้ยัง
วิ่ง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 
สวนวิ่งสวนไปวิ่งสวนไปวิ่งสวนไปก่อน
ชิบหายแล้วชิบหายไม่ทันแล้วกูกูโดนกูโดน
วิ่งก่อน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 น้อง วิ่งมาน้องเก้าเอ้าเฮียชิบหายแล้ว ไอ้
ไอ
ไปเผาต่อเลยไปเผาต่อไปเผาต่อ
้มา
เก้าเก้าถือแพ้ไหมเก้าถือแพ้ไหม
ไปเผาต่อไปเผาต่อ
เฮ้ย
ไม่ถือ
วางไว้แต่อย่าเพิ่งเผาวางไว้แต่อย่าเพิ่งเผาเชื่อกู
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เดี๋ยวนะ
เอายาเดี๋ยวผมเอายาไปเดี๋ยวผมเอายาไป
เออตอนนี้เราหกเจ็ดแปดหายสองตัวเอง
ถือฟางไหม ไอ้ก้าวบอกจับหน้าไม่ได้แล้ว
แต่ นะแต่นะแต่นะแต่อ้าวปิดประตูปิดประตู
เดิน เจ
แต่นะ
ไม่ต้องปีนไม่ต้องปีนตัวเองเอ้ยอะไรวะ
อันนี้ตันนี้นี่ตันนี้ตันนี่ตัน
เฮ้ยถังน้ำมัน
ไม่กูบอกเฮ้ยยาอยู่ตรงนี้ขวามือนะจำไว้หนึ่งอัน
ถังน้ำมันไม่สนถังน้ำมันกูไม่สน
รวมรวมกันรวมกันรวมกันก้าวเดินดิ
ถังน้ำมันกูไม่สนหาแพะหาแพะ
แพะฟังเสียงนะฟังเสียงแพะนะอย่าเพิ่งร้องเพลงนะ อุ้ยเฮีย
ขึ้นมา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 
เฮียไอสัตว์
โอ้ยผิด
โอ้ยสองตัวเลยวะ
เหี้ยทางไหนไว้
มาเล่นในห้องแดงมาเล่นในห้องแดงห้องแดงวิ่งได้
ไปเร็ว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 
ไปนี่บันไดสีแดง
มามามาจาก
มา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 
มา
ข้างล่างต้องต้องต้อง
มาเหี้ยมามา
วิ่งวนอ้อมบันไดนะ
ไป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 
วิ่งมานี่ตามมาตามมาหักซ้ายซ้ายแล้วลงล่าง
ไปเร็ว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 
โอ้เจอเจอตัวเล็ก รอตรงนี้แหละหันหันหลังหันหลังหันหลังรับรับมันรับมัน
มามามา รับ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 
โอ้ไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไร
ช่วยแล้วนะ
เราวิ่งกลับไปแท่นไปเอายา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 
ช่วยมาเต็ม
กูโดน
ไปเอายา
ได้มาอย่าเปลืองมึงเนี่ยกูคนเดียวนะ
เรื่องนี้
<laughs> เลยกี่ตัว
นี่นี่นี่ตามมาตามมาตรงนี้มียาอันนึงนี่
เอ็กโบ
ฟังฟัง
นี่นี่อันนี้มียาอันนึงเก็บไปคนนึงเก็บไปคนนึง
อุ้ยมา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 
เก็บไปไปรวมมันที่แท่นไปรวมที่แท่นคน อเวนเจอร์
อเวนเจอร์
อ่าอเวนเจอร์
สองตัวเอง
อ่าอเวนเจอร์
ถ้าจะหันรับผีอะทุกคนต้องหันพร้อมกันนะ
ว่า
ได้ได้ได้
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วรับรับรับโอ้ยร้อนไปดิร้อนไปดิร้อนไปดิ
รับ รับ วิ่งสวนนะวิ่งสวนนะวิ่งสวนนะ วิ่งสวนไปไป
มาเลงกูมาเล
สวนสวน
วิ่ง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 ไปไป
งกูมาเลง
มะเร็งกิงกังพลนังกังแกง
ไป
ทำไมพี่ต้องกล่าววิ่งช้าจังครับพี่
จะเอาความเก่งก่อนแล้วน้อง
เรามา
หัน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 รับหันรับหันรับ
มา
อื
ชาร์จชาร์จ
ม
โอ้ยมันจับกู
เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว
โอ้ยอย่าแพ้ไอ้สัตว์
แพะล่วง
เชี่ยแพะตกแพะตกไอ้เหี้ยเอ้ยมีฟาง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 
ฟังค่ะฟัง
ดิ้งนี่อ๋อมันตาแดงไง
กินน้องกิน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 
สวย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 กูถือยาไปช่วยพี่กรณ์
เอากูไปไหน
พี่กรณ์มา
แล้วผมเจอแล้วไง
เจอแพะเหรอครับ
ใช่ครับเจอไหมครับ
กูถือ
อ้าวไอ้เหี้ยบอกเจอผี
เอ้ยเจอก็เจอ
เจอผีนี่ฮาเลยเมื่อกี้นี้
ไหนไหนแพะแพะตัวท้ายอยู่ไหน
ทางออกอยู่ไหน
นี่อยู่เก้าได้แล้ว
โอ้ยนี่นี่นี่ ได้แล้วได้แล้วไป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 
ไปไปกลับไปแท่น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 กลับไปเว
ไอ้ก้าวน้องกลับกลับ
เฮ้ยกูค้างกู้ค้าง
ย ครบพอดีมาสิแม่มึงอุ้ยอุ้ยจะล้มจะล้มไอ้นนท์
พี่เก่ง
ทางนี้ทางนี้น้องทางนี้ตามมาน้อง
วิ่งทางนี้ ตามมา
ตามพี่มาตามพี่มา
พี่จะตามผมมา
ทางนี้น้องตามมาตามมา
เออ พี่พี่อยู่ไหนวะ
อยู่ล่างเนี่ย
พี่เก่งพี่เก่ง
ฮะ
ไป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 ที่แท่นเจอกันที่แท่น
กูไปแท่น กูไปแท่นไปเร็วไปแท่นเร็ว
มึง หันกลับมาหันกลับมาไอ้แก๊งส่งข้างหน้าหันกลับมาก่อนกูก็ถือแพ้เหมือนกัน
ไปเร็วเร็วเร็วรับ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 
เดี๋ยวกูรับให้เดี๋ยวกูรับให้ไปไป
รับ
เผาเลยนะ
ซอง
รับรับรับ
เผาเลยนะ
หันมาได้อย่าเพิ่งเผา
ซองซองซอง
ซองก่อนช่วยซองช่วยซอง
ซองซองซอง
เอออย่าเพิ่ง
ไปไปเผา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 
ไอ้เหี้ยไอ้แพ้กูปล่อยแพ้ไปหนึ่งตัว
ปล่อยทำเหี้ยอะไร
เพราะก็ต้องเผาตัวนี้ไง
เอ้ยเอ้ยซองซองซอง
โอ้มึงรอก็ได้
ชิบหาย
ไอ้
เจ็ด
ชิบหายแล้วไอ้
เหี้ยแพ้ไอ้เหี้ยฟาง
เจ็ด
เหี้ยเจ็ด
หมดฟางหมด
เหี้ยเจ็ดชิบหายแล้วฟางนี่นี่อันนึงอันนึงเนี่ยอันนึงเก็บเก็บเก็บไอ้ก้าวเก็บเก็บ
ให้มันกินอยู่เจ็ด แปด แปดกูถือแพ้เก้า เผาคนหนึ่งเผาคนหนึ่ง
เผาเผา
เก่งเผาต่อเลย
วางได้ยังวางได้ยัง วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
วาง ก็เผาเลยเก่งถือถังเก่งไปเอาถังเก่งไปเอาถัง
วางวาง วาง วางไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวางไอ้เหี้ยแล้ว
กูถือกูถือแพ้อีกตัวหนึ่งนี่ไง
ตรงตรงกูอ่ะตรงกูอ่ะมีมีที่ชุบมีที่ชุบถ้าสมมติว่าถ้าจะเล่นอ่ะ
รับให้รับให้รับให้เดี๋ยวรับให้
พี่เก่งวิ่งใส่นะพี่เก่งพี่เก่งวิ่งใส่นะ
เก้า
ได้ได้น้องได้น้อง
กูรอเผา
เดี๋ยวพี่จัดให้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้
แล้วนี่จะนัดกี่โมงเนี่ย
วางไอ้เก้าเผาเก้าเผา
พี่เก่งเรา เรารับเลยพี่กรช่วยเรารับพี่กรช่วยเรารับ
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา อยู่หน้าอยู่หน้า
สิบ
สิบยังสิบยัง
เผาไปเผาไปเผาไป
เผาอยู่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 
มาแล้วโอ้มีเข่าด้วย
ชนะเออ
โอ้
เธอมีเขาฉันก็
ย
ฉันก็ต้องไป
ต้องไป
เธอมีเขา
ฉันฉันไม่ฉันจะได้มองจะเห็นไฟเอออยากจะ
อ่าลงหลุมไปดิโง
ใจใจอยากจะไปรอ่
โดนไปดิ
ฉันน่ะอยากจะขอ
โดน
โดนไปดิ
ให้เธอขาดใจ
ทอด
โดนไปดิโง
ไม่ทำมาล้างนายจุดอันเจอ
่ ว้าโดนเผา
ไม่เจอเธอไม่ใช่ฉันจะไหน
โดนไปดิโดนไปดิ
อีโซกิเหมือนนึงว่าจะไปจะไปจะหัว
แสบร้อน
ไม่เท่าไหร่นี่มา ก็ไม่เท่าไหร่นี่มา
กระจอกไอ้ควายโง่เหี้ยไอ้สัตว์ไม่น่ากลัวหรอกไอ้หน้าหีกูโดนไปสามรอบแล้วก่อนมาให้หรอกไอ้หน้าหี
ไม่เท่าไหร่นี่มา ข้าจะรอวันที่ข้าจะได้กลับ
โดนมันตั้งสามรอบอีกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูจำหน้าแม่มันได้แล้วไอ้สัตว์
เออ เออเอาอีกเออเอาอีกคำหยาบเต็มคลิปเลยเออเอาอีกเอาอีก
นะโมโตโซโฮโกโวโต
ไอ้เหี้ยกูกูโดนไปตั้งสามสี่รอบไอ้สัตว์ไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าขาว
เอาเลยเอาเลยคำหยาบเต็มคลิปแล้วอีกอีก
ไอ้ทาแป้ง
อา <chuckles>
เออ
โอ้ลงหลุมไปเลย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่มาว่าแต่พี่นนท์นอนอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ยลุกขึ้นมาได้ไงวะ
เออหมดแล้ว
หายเจ็บแล้ว
อ่า ยืนขึ้นแล้วดิโดนคำสาปอะ
ไอ้เหี้ยขา อยู่ๆขามันก็หายเจ็บขึ้นมา
เออ
เอ้ยผ่านเว้ยทำไมกูไม่เข้าใจว่าทำไมกูไม่ผ่านอีเจนั่นงง
เล่นรอบเดียวผ่านแล้วรอบเนี้ย
ไม่ทำไมเราไม่